ปิกนิคกัน
ปลาร้าเลย
อืม
ถุงละ50 บาท 170 บาท
เอาขวดน้ำมาดิ
มันคือไก่
หม้อไก่อะ
อืมไก่
สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยว ริมน้ำกันนะ ที่ แม่ออนนั่นน่ะ ไม่รู้ว่าเรียกน้ำตกอะไรลืมนะวังน้ำเย็นหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค ป่ะเดินทางกันได้ แวะซื้อไก่ย่างวิเชียรสักแป๊บหนึ่ง
เอาไปตัวนึง
ตัวหนึ่งก็พอละ สองคน มีนกไก่หนึ่งตัว170แล้วก็ส้มตำปูปลาร้าด้วย ใกล้ถึงน้ำตกแล้ว ข้างล่างนี่ก็นั่งได้นะเด้อ แต่มีรอยรถขึ้นไป มีคนไปแล้วเปล่าเนี่ย ไม่มีคนเลย โอ้มีก็ขี้วัวมั้งเถอะ
ต้องข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ
นั่งก็ดีนะ นั่งนี่ ซิวซิว นี่ไก่ย่างส้มตำ นี่เต็มโต๊ะแล้ว มีปลาไหม
เอาผักเอามีดไปฟันตะเกียบมาดิ
แซ่บมากเลยเนาะ
น่าเสีย
นี่ตำปูปลาร้าเลย
อืม
ถุงละ50 บาท ไก่ย่างวิเชียรตัวละ170 บาท
เอาขวดน้ำมาดิ ส้มตำ ส้มตำอะไรนะวิเชียร อืม อ่ะ มันคือไก่ไก่ย่าง
น่องไก่อะ
ไก่ อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ
นุ่ม
ไก่ย่างวิเชียร170 บาทเนาะ
รู้สึก10 บาท
170ส้มตำ50 บาท
เดี๋ยวจะอิ่มก่อนแล้วนะ
กินข้าวเหนียวหน่อย
เออแว่น
เนี่ย อุ้ย
แว่น
พื้นที่เปิดนี้แมงวันเยอะไปหน่อยเนาะ
เนี่ย เดี๋ยวให้มันจับแค่นั้นแหละ
ปูปลาร้าแซ่บนั่นน่ะ เที่ยงแล้ว
กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง
ที่ ลำธารนู่น
น้ำจิ้มใช่ไหม
ไม่เทอะจิ้มส้ม
แซ่บแล้วเนี่ย
ไม่รู้
น้ำจิ้มแจ่ว ต้องจิ้มอ่ะ
จิ้มอ่ะ
กลางกลางครับ
เทเหรอให้ฉันเทเหรอ เที่ยงพอดีใช่ไหมเนี่ย
เที่ยงแล้ว อีกหน่อยนี่น่าจะทำความสะอาดแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะ แต่นี่เดือนกุมภาพันธ์
กุมภาน้ำพอแห้งแล้วแล้วเมษาแล้วมันจะเหลือกะ
นี่ ป่าต้นน้ำมันดีอยู่ น้ำจิ้มแจ่ว เปรี้ยวไหมเนี่ย
แจ่วมะขามเนี่ย
ใช่เลยแจ่วมะขาม งวนเยอะไปไหน ตะเกียบก็หักกิ่งไม้แถวนี้นะ
ลืม
ลืมตะเกียบ
ให้ดูบรรยากาศ
เจ้าถิ่นมาอีกแล้ว มาซะเดียว
กินข้าว บรรยากาศดี
โคตรเจียวนี่เอาไปมันผิดเหมือนกันนะ
ส้มตำ
กระดิกหางรอแล้ว <laughs> เจ้าจ่อมาแล้ว เจ้าจ่อ
กัดดี
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวแบ่งให้
ฮะ อยากกินเหรอ
ให้มัน นั่ง
นั่งลงนั่งรอ นั่งรอครับ นั่งรอครับนั่งรอ โอเครู้นั่งรอนั่งรอนั่งรอ
<laughs>
มันจะไปกินที่เธอ
ทำเลย
เอากระดูกให้ได้ไหม
ทำเลย
เนี่ย
ก็ให้ ไม่เป็นไรหรอก
มันมีแต่กระดูกใช่ไหม ไม่มีเนื้อเลยอ่ะ เออมันกินกระดูกเคี้ยวงับงับงับ
ไก่นุ่มดีฮะ170 บาทถือว่าโอเค ต่อตัวนะ ตัวใหญ่กินสองคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ
เอาข้าวได้ไหม
หมาชอบกินกับแก้ม ข้าวเหนียวติดคอ
กินข้าวไหมอ่ะโอ้ ไม่กิน
แคบหมู50 บาท
ร้อยลงเนี่ย
ก็หุงร้อยยังไง
2 ขีด
อ๋อ2 ขีด 100 อร่อย
กินข้าวด้วย อร่อยไหม จะไม่กินข้าวอ่ะ ไปดีกว่า
มากับเจ้าของป่ะ
เออ
เจ้าของอาจจะ ไปหาของป่าข้างบนหรือเปล่า
ไม่ไหน
แซ่บอีหลี ต้องจะกินน้ำบ่
เป็นมาเมือง
มาเมืองกะ
อืม
มาเมืองเอ้ย หมาพันธุ์ไทย สกามเดี๋ยวฮื้อ
เอาละ เอาละหมู
กินยังบ่แล้วเตื้อ
หมูหมูหมู
ว่าเป็นหยัง
นี่มานี่ มานี่เร็วๆ
เนี่ย ไปแคมปิ้งหรือว่าไปปิกนิกที่ไหนถ้าไม่เจอนี่ไม่ใช่ละ <laughs> ขาประจำ รำก่อน แต่งหน้าดีๆหน่อยเหรอ จะไปห้องเจ้าหมูมาเนอะ ต้นหมากเลยค่ะ
อืม โอ้น้ำเย็นมากเลย
น้ำเย็นนะ มานี่นะ
มันรู้เรื่อง
เอาคือนี่รู้เรื่องเลย แม่เมื่อกี้คำเป็นหูตึง
<laughs>
มานี่แหละเนี่ย
อย่างไว
อ่ะตรงนี้ นี่ โอ้ตาย
ไปไหนก็เจอแต่
เจ้าถิ่น <laughs> มีทุกที่มาจอนนะ
มันโคกไหมเธอ มันไม่ใช่หมาจรนะนี่หมาชาวบ้าน
เออก็ว่าอยู่นะ มันไม่ได้ผอมขนาดนั้นเนาะ
เออ ที่นอนอยู่กลางทางที่เรามาเมื่อกี้หรือเปล่า
อ๋อเออไอ้นี่มันรู้เรื่องนี่หว่า
<laughs>
โตยตำก้นเลยนะ ขับรถไก่มาบ่ได้
อืม โต๊ะนี่เข้าท่าดีแฮะแข็งแรงดีแล้ว
เอาให้มันก็พอ พี่จักกี้เนี่ยคุยรู้เรื่องเลย
<laughs> ยังไว
อย่างไว ปูปลาร้าแซ่บนั่นน่ะ มากินไว้ปูปลาร้า มักแต่ไก่ ไม่กินปูปลาร้า
เผ็ดครับบอกเลยว่ามากเผ็ดครับ
ไม่ยิงพอใจนะไม่ยิง
พอใจ โอ้ย
พอแล้ว เสียงแล้วมีแล้ว แล้วก็ปูปลาร้าเนี่ยเอาแฮมก่อน ที่ปูไปแล้วปลากิน กินมาจ้างได้ คกกินไม่ได้นะผมอ่ะ กินแล้วมัน เขาเรียกอะไร ลมตีขึ้น
ก็เลยย้อนเดียว
กินน้ำนางเอกดีกว่า น้ำส้ม แต่เจ้าตูบนี้อิ่มไปแล้วนะ นั่งเฝ้าเลยมันจะไม่อิ่มปะ ลมเย็นๆนะไม่ค่อยร้อนมาก เดือนกุมภาพันธ์ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับจะไปละเดี๋ยวนั่งชิวๆสักพักใหญ่ๆหรือว่า ผูกเปนอนหลับไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็มาพักผ่อนกินไก่ย่างส้มตำไม่มีอะไรเลยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ